คุยเรื่องเก่า
เล่าความหลัง
เราสามคนวันนี้จะมาคุยเรื่องเก่าแล้วเล่าความหลังกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ประมาณ
สี่สิบกว่าปี
จะคุยเรื่องของการจัดรายการวิทยุกัน
ครับ
เริ่มต้นของการจัดรายการวิทยุกันมาเมื่อประมาณ สี่สิบกว่าปีที่แล้วเนาะ
สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปี
สี่สิบกว่าปี ส่วนตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่เป็น control
อืม
วางแผ่นเสียงอะไรต่างๆ
เริ่มต้นชีวิตที่ไม่แตกต่างกันเลย
ไม่ไม่ไม่แตกไม่แตกไม่ต่าง
ผม ผมผมผมก็เริ่มจากเป็น เจ้าหน้าที่เรียกว่านะ control นะ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงเจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงครับ
<laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ control ควบคุมเสียง
เดี๋ยวหลายคนด้วยกันที่ยังไม่เคยคุ้นกับอาชีพของการจัดทำรายการวิทยุก็คงจะไม่รู้จักเราสามคน
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ต้องรุ่นเก่าๆรู้จักเรา
อืม
อ่า
คนรุ่นใหม่ก็น้อยคนที่จะจำพวกเราได้
คน คนรุ่นที่ฟังเราอยู่ตอนที่เรายังวัยรุ่นอยู่เขาก็อายุมากแล้วล่ะ
ครับ
แล้วพอถึงวันนี้เราอายุมากแล้วเขาก็ล้มหายตายจากไปกันเยอะ
แต่บางคนก็ยังยังฟังตั้งแต่แม่ฟัง
อืมอืม
ครับ
ตอนนี้ลูกฟัง
อ่า
ยังคงนึกถึงอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละคนบางคนเนี่ยไม่ได้ย้ายไปไหนเลยผมเนี่ยย้ายกลับจากที่อื่นหลังจากเล่ร่อนไปนะหลายที่อยู่ก็มาอยู่
อ่า ใช่ อ่า มันเป็นชีวิตนะเป็นชีวิตที่ทุกคนน่ะมักจะหลายคนไม่ใช่ทุกคนนะหลาย
อืม
อืม
คนจะต้องอย่างผมเนี่ยผมระเห็จระเหเร่ร่อนมาอยู่สุพรรณบุรี
ครับ
แล้วก็ระเห็จเร่ร่อน <laughs> ไปอยู่กรุงเทพ
อ่า
ก็ไปดำเนินชีวิตในแวดวงการทำรายการวิทยุนี่แหละนะฮะเป็น
ซูซูกิซันชิโร่นะ
นะ
ส่วนชีวิตผมก็เป็นการสืบทอด
นะ
สืบทอดการจัด
สืบและทอด
สืบ สืบเชื้อสายของการทำรายการวิทยุจากคุณพ่อผมนะครับ
ครับ
วันนี้เราจะคุยความหลังคุยเรื่องเก่าแล้วก็มาเล่าความหลังกันกับการจัดรายการวิทยุเดี๋ยวจะเป็นตอนๆไปนะครับสำหรับถ้าเผื่อใครไม่รำคาญไม่เบื่อจะมา
อืม
ครับ
คุยเรื่องการจัดรายการวิทยุคุยเรื่องในยุคนั้นการเปิดเพลงเป็นยังไงการมีละครวิทยุอะไรยังไงแล้วจนไปถึงเรื่องราวของการประกวดร้องเพลง
ครับ
ครับผม
โอ้โห
ก็คุยกันมาตั้งนานแล้วท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่
เออ
แล้วก็หลายๆคนที่อาจจะไม่ไม่ไม่เคยรู้จักพวกเรามาก่อนเลย
เอ้ยสามสาม
อ่า
นี่ใครนี่ใครแล้วคุณเนี่ยใคร
เออ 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 พอพอถึงเวลาแล้วก็อยากจะมาคุยความหลังเห็นไหมคุยความหลัง เขาเรียกอะไรเด็กอืมพูดเรื่องเก่าเล่าความหลังกินของขม
อ่า
แล้วก็ชมเด็กสวยโอ้โห
เขาเขาคือคนสูงอายุเนี่ยจะถูกพูดอย่างเงี้ยหมดใครมีแต่คนดูถูกนะ
อืม
คนสูงอายุนี่กินของขม
อืม
ชมเด็กสวย
อืม
ช่วยศาสนาหาของเก่า
เออ
อ่า
เล่าความหลัง
นั่นแหละ
นะกินของขมก็คือพออายุมากหาอะไรที่เป็นยา
อืม
ใช่ไหมฮะ
จะ
ผักอะไรต่างๆที่ขมเนี่ยมันเขาเขาเขาเข้าใจว่าเป็นยาไง
กินอย่าง
ใช่
นะ
เดียวไม่พอนะยังไปสอนเด็กๆอีกนะเด็กๆบอก
แล้วก็ชมเด็กสวยใช่ไหม
อ่า เออ
ก็คือได้แค่ชมว่าเด็กคนนั้นสวยนะคนนี้สวยนะ
จริงอ่ะ
นะอ่าใช่ฮะ
<laughs> ก็เรียกว่าตอนนี้เริ่มเริ่มจะเป็นเริ่มมีอายุหน่อยใช่ไหม
มีอายุ
แต่ถ้าเผื่อเริ่มหมดอายุเมื่อไหร่เราคงไม่ได้มีโอกาสมามาคุยกันเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับ
ก็คุยกันซะก่อน วันนี้จะคุยกันเรื่องนี้แหละเรื่องของการทำรายการวิทยุกันก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปก็จะคุยเรื่องการทำรายการวิทยุโดยการใช้แผ่นเสียงเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้เราบางบางทีต้องเฟดตัวเองออกมา
ครับ
กับเด็กรุ่นใหม่ที่มีความแตกต่างกัน
อ่า
คุณ สมศักดิ์ ยิปพิกุล
ครับสมศักดิ์ยิปพิกุล
สมศักดิ์ ยิปพิกุล
ลูกชาวนาคนหนึ่งนะครับแล้วเหแล้วเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆ
ลูกสาว ก็ระยะเวลาในการทำรายการวิทยุก็
สี่สิบกว่าปีสี่สิบกว่าปีผมผมนี่
พอกันเนาะสี่สิบกว่าปี
อ่า
เริ่มปีสองสาม
อ่า
ครับ
เริ่มปีสองสามจำได้ว่าสิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
เดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบด้วยผมเป็นคนชอบเก็บภาพ
เอาเหรอ
ชอบเป็นคนเก็บภาพ
มีเราสามคนเนี่ยเหรอ
มี
เหรอ
ตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีเท้ากายังไม่มี
ตีนกา
ตีนกาตีนกา
ช่วงที่ผมยังมีผมดกปกไหล
อ่า
คน
ผมจำได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงนั้นที่เอ่อทั้งสองท่านเนี่ยทำลูกนกฮูกอยู่
ครับ
มันมีชื่อผมอยู่หน่อยนึงภายหลังตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ยังไม่รู้ว่าเหตุใดเอาชื่อผมออก
อืม อ่ะคุณตอบดิ
ก็ ผมไม่รู้นะว่ามีชื่อเขาด้วย
ฮะ
ถ้าผมรู้ผมจะคัดค้าน ก็เขาไม่ได้มานั่งเล่นละครกับเรา
ผมใส่ก็
เขาแค่หาสปอนเซอร์มาให้
ก็นั่นแหละก็ นั่นแหละก็ตามที่สาเหตุนั่นคือผมก็มีชื่อของคุณสมศักดิ์
ครับ
ร่วมดำเนินงานด้วย
ครับผม
แต่พอไม่มีสปอนเซอร์เข้าเราก็
เราก็เอาออก
<laughs> ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ไม่ มันมันมันเหตุจำเป็นผมงานตอนนั้นทำงานประจำอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงของทำงานประจำก็ไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อน แล้วก็ผมไม่ค่อยถนัดในในเรื่องของการใช้เสียงเท่าไหร่
อ่า
อืม
ครับแต่เขาก็ไปทำงานประจำเขาก็อยู่ในแวดวงเสียงเหมือนกันนะเขาไปคุมงานประกอบลำโพง
อืม อ่า อืม
ยี่ห้อดังด้วย
ไพโอเนียไพโอเนียไพโอเนียอยู่อยู่
<laughs>
ในตอนนี้รู้จักเราแค่กันเรื่องสามคนมาจากไหนนะครับคุณศิลปภพศรีอาจจากยุคนั้นก็ใช้สมภพศรีอาจ
ครับผม สมภพศรีอาจ
สมภพศรีอา
ครับ
ไปเจอเขาแม่กลองตอนนั้นโอ้โหแม่กลองดังมากเลย
ผมเจอเขาที่สุพรรณ
เจอ
นะ
แต่ที่แม่กลองปีสองแปดสองเก้ามั้ง
อืมอืม
โอ้ขับรถเก๋งเอ่อสีขาวแชมป์แชมป์แชมป์
สีขาวน่าจะเออสีขาวก็ดังใช่ใช่ตอนนั้น
แล้วบีบแต่ทีมันร้องฟัน
เออ
ฟัน
ไฟแดงด้วย
แปลว่าอะไร
ไม่แดงไม่แดง
ไฟแดงด้วยตอนนั้น
แตรของรถรุ่นนี้นะมันเป็นแตรรถที่
เออ
จำได้เพราะว่าเจ้านายผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่
อืม
อ๋อ
แชมป์แชมป์
ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกัน
ครับ
ตอนนี้ยังคงไม่สนุกเดี๋ยวผมจะมีความสนุกในตอนต่อไปคือ เรื่องของการจัดทำรายการวิทยุในยุคนั้นนะครับต้องยอมรับว่านักจัดรายการวิทยุมีอิทธิพลสูงมาก
ใช่
ครับ
ในกลุ่มแม้กระทั่งนักร้องก็ดีหรือว่าจะเป็นตลกก็ตามเพราะว่าเราเป็นกระบอกเสียงที่ทำให้บุคคลเหล่านั้นมีงาน
ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยในมือผ่มเนี่ยเอออันนี้มันเป็นยุคเอ่อกลางๆแล้วนะแผ่นแผ่นเสียงที่ที่เราเห็นในยุคกลางๆแต่ว่านักร้องยังคงมีผลงานให้เราได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคนนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะ
ใช ยุคกลางๆครับ ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตแล้ว
ครับ
แต่จริงๆแล้วแผ่นเสียงเนี่ยผมผมมีอยู่ที่ของผมจะของผมจะเป็นห้องบันทึกเสียงในยุคนั้นคุณพ่อผมจะทำห้องบันทึกเสียงคือใช้ห้องบันทึกเสียง Diamond Sound
ครับ
ทุกวันนี้ห้องบันทึกเสียง Diamond Sound ก็มี อยู่สุพรรณบุรี
เออมี Diamond Sound เยอะหลายที่
ก็จริงๆแล้วของคุณพ่อคุณจำเริญเนี่ยเป็น Diamond Studio
Diamond Studio เออ
ครับ ผมก็ ที่ไปอยู่กับคุณจำเริญเนี่ยก็ไปทำห้องบันทึกเสียงด้วยกันผมก็เลยแยกมาทำเป็น Diamond Sound
Diamond Sound อืม
ให้แตกต่าง
Diamond Studio Diamond Sound นะเออ
ก็กลัว กลัวลิขสิทธิ์นะเพราะตอนนั้นลิขสิทธิ์กำลังแรง
อันนี้เป็นแผ่น รุ่นจะมีมีรุ่นเก่าเลยมีแต่ผม
รุ่นเก่าเป็นแผ่นข้าง
เป็นแผ่นข้างมี
ครับ
แผ่นข้างหรือแผ่นข้าง
นะฮะ
ข้าง
เออ
ข้าง นะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในตอนต่อไปว่าการจัดรายการวิทยุในยุคนั้นใช้แผ่นเสียงเปิด
ครับ
มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรในปัจจุบันที่ใช้เขาเรียกอะไรเอ่อ
เออเป็นเป็นเรื่องของ
โอ้ใช้เพลงในใน ในในคอมเขาเรียกอะไรนะผมเรียกไม่ถูกทุกวันนี้
เออดูดิไหม
ใช้เอ็ม
นึกไม่ออก
พี สาม เหรอ
อืม
ใช้ไฟล์มันเป็นไฟล์ audio อะไรอย่างเงี้ย
มันมี เอ็ม พีสามแล้วก็มีไฟล์ audio
โอดิโอนั้น
แล้วก็มันมีโปรแกรมไม่ต้องไปใช้เอ่อ turntable แล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้อง
อืมนะฮะ
ครับ
ไปใช้แล้ว ใช้โปรแกรม
อืม
นะครับอะไรนะ Excel เอ้ยไม่ใช่
X <laughs>
SAM
แซมแซมแซม
ใช้โปรแกรม SAM ปัจจุบันวันนี้ใช้
มันเยอะไปหมด
Fade out Fade in มันมันมันเข้าได้เลย
อ่า
อืมครับผม
ก่อน SAM นั่นจะเป็นอะไรนะ
เป็น
ดูดิ
วิน
วินแอม
แอมวินแอม
อ่าวินแอม
นั่นแหละนั่นแหละ
วินแอม
ครับ
อืมอ่ะ
คนเนี่ยรุ่นเก่าจริง Winamp ยังรู้จัก
<laughs>
แต่เรารู้จัก SAM แล้วตอนนี้
ครับ
แซมผมว่าไม่ใช้แซมนะตอนนี้ผมผมใช้บอส บอส
อืม
บอสเรดิโอ
บอสบอสเรดิโอเอ่อมันมันเกี่ยวกับเอ่อ
บอสเรดิโอ
Windows ปฏิบัติการ
อืมอืม
ถ้าหากว่าเป็น Winamp Windows ปฏิบัติการที่มันสัมพันธ์กัน
ครับ
มากที่สุดก็คือเอ่อ Windows เจ็ด Windows เจ็ด
อืม
แต่ตอนตอนนี้
อ่ะ
Windows เจ็ดเนี่ยมันหายไปแล้ว
อืม
ถ้าเกิดเราพวกนี้มาใช้กับ
เขาไปไป
Windows สิบณปัจจุบันเนี่ยไม่เล่นอีก
อืมอืม อืม
อืมใช่ใช่ใช่
เครื่องไม่เล่นอีกเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวตอนหน้าดีกว่าตอนหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณสมศักดิ์ศรีอาจคุณศิลปภพศรีอาจคุณสมศักดิ์ที่คุณจะผสมนามสกุลคุณไปแล้วและผมจำเริญ รัตนะในตอนหน้าครับ
ครับผม